มันขนาดนั้นเหรอเราก็เห็นเพื่อนติดอยู่
แหลกคือ ขยี้หัวใจสอนให้แหลก
จง จงหลี่มีหลายโพโพเยอะนะคะหลายโพมีทั้งผัวเด็กผัวร้ายๆผัวเก่า
เล่นไปก่อนเลยละกันเนี่ยมันจะได้ทำงาน เอาปกติก่อนไหมพรุ่งนี้จะได้เจอความที่หายก่อน
<laughs> ทำไมมันเยอะจังผัวเยอะนะเรา
เดี๋ยวปกติมันต้องปกติดิมันชิบหายเหรอ
เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ย
หนึ่งสอง
ไม่
อะไรวะเนี่ยต้องเขียนประโยค
อะไรวะ
เอออะไรก็ได้
เออไหนๆแฟนคลับเกนชินเยอะเราใช้ซะเลย
อ๋อกูไม่เป็นว่ะเกนชินเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวคิดไม่ออกเฮ้ยตื่นเต้น อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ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  เออ <laughs>
เดี๋ยวกูเหี้ยวมากเลยอะ <laughs> ใครจะได้เจอวะขอโทษ
โอ้โหชื่ออะไรอย่างนี้เรียน
ใคร ใครจะเจอคนแรก เปิดรูปรอเลยเผื่อกรรมมาตกที่เราอีกรอบ
เฮ้ยพิมพ์ทันเกือบไม่ทันโอ้
สู้กับพี่
ไฟล์สูงเกินส่งไม่ได้ไม่รู้
เออใช่
ภาพสวยเกิน ภาพ
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
ฮะ
มึงคำนี้คือต้องเขียนยังไงเนี่ย
นำเมียวโฮเล้งโฮเลงโฮเลงอะ
<laughs>
พรุ่งนี้ต้องเปิดแล้วนี่หว่าเพลงนี้อยู่บ้าน
ฝืนจำไม่ได้วะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
สาบานว่าประโยคนี้แต่งเองหมด
OF ค้างอีกแล้ว
ชิน
ก้นแห่งเกนชิน
ใช่
เออว่ะ
เออทุกคนเขาเรียกว่าสมบัติแห่งแต้แวด ออฟเกนชิน
ตูดกลมมากดือเดี๋ยวแล้วไอ้อ๋ออ่า
อ่ะแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะ
ได้ป่าวะ
หน้ามันไม่ใช่
เดือด
เออ
ขั้นตอน
เออ
เทสี
กลายเป็นว่าคนที่ปั่นที่สุดคือพี่อลิส
เอาว่ะเขาไม่รู้แน่เลยว่าพี่เป็นคนวาดรูปนี้แหละ
เออสับเหลือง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 
น่ารักเลย
เหลืองเหลืองเออเหลือง ฮะ
อะไรอะ
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย แย่มาก
เออเพื่อน เพื่อนเห็นเป็นกระดาษเปล่าอะอะไรเนี่ย เออ ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่มันไม่รู้อ่ะแต่ภาพแรกมันคืออันเนี้ยภาพในหัวอันแรกมันคืออันเนี้ย
ทำงานร่วมกับคุณครู
อ้าวโหโจทย์
วันนี้ easy
แนะนำตัวละครมันมีตัวละครกี่ร้อยตัว
ไม่เยอะหรอก
อันนี้มีประมาณ เกือบ40
อะไรกันครับเนี่ย
30ใช่ไหม30 40
เออ
อะไรวะเนี่ย
ทำไมภาพมันตกขวา <laughs> ตรงนี้บ้างจัด ภาพมันตกมุมขวาอุ้ย เฮ้ย โห เอ้าไม่ทัน
ตัวอะไร
ฮะ อะไรวะเนี่ย
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ เอออ่า เออคืออะไร โอ้พิมพ์ยากจัด เออ กะลันด้วย
เฮ้ยพิมพ์ไม่ทัน เอ้ยเกือบไม่ทัน
เจ
เอาละ
เอาว่า
อ่าพร้อมแล้วนะ
แล้วทำไมกูต้องต่อไออลิสด้วยเนี่ย
ว่า
ไม่มันส่งให้เข้ามา
อ๋อ
สอน
อ๋อพี่สอนนี่เอง
เส้นได้
โอ้
ฮะอันนี้คือเส้นได้เหรอ
เส้นเล็กๆเองเส้นได้
ฮิปโปเหรอ
เส้นได้ พี่โป
หัวจระเข้ตัวเป็นฮิปโปฮิปเค เอาว่างเปล่าเฉย
นี่จระเข้เหรอเนี่ย
ว่าป่าแล้วว่านั่นคือหลุมหรือเปล่า
ฮิปเค
เออใช่เพราะจะไม่ได้เล่น
ฮิปโปยืนสองขา
น่าระบุว่าเป็นเส้น
เออโคตรน่ารัก
พี่โป
ไม่ดูกูหน่อยเหี้ย
นี่เหรอ เหมือนอยู่นะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้
มันจะวาดยังไงวะ
อ๋อนั่นอ๋อนี่ผิดเหรอ
ก็จีกินกาแฟร้อนที่มีปูย่างเยอะมาก
เดี๋ยวนะ
ปูยากว่ะ
มันคือปูย่างเหรอ
เดี๋ยวนะ
กาแฟร้อนว่ะ
ปูสามตัว
ปูไต่กาแฟถือโดยก็อดซิลล่า
แกงเพื่อน
ปูไหนปู ปูไปไหน
ปู่ไต่อะปู่ไต่ไงกิติ
ปู่ไง
กิติพิมพ์ปู่ไต่
ปูไต่
ปู่เดินไม่รู้ปู่ไหนเฟิร์นก็เลยวาดจงหลีไปเลย
อันนี้อันนี้อันนี้
ตรงหลีโคขวาหน้าขวาชิดขอบชิด
มันว่าสวยโคตร
ทำไมหน้าเคลิ้ม
ไม่รู้จักกับใครวะ หน้าเคลิ้มใครวะ
เก่ง
ยืนงงใครส่งอะไรมาหนีส่ง
เลย
ว่างเลย ถึงกับว่าง ตูด ตูดแห่งแต้แวด
มีความสูงด้วย
ก็จงหลีไงตรงไม่อันนี้คือ
ตูดแห่งแต้แวด
ไม่ได้จงหลีเขาเรียกว่าตัวแห่งไต้แหวน แต่ว่ามันเป็นจงหลีใช่ใช่เขามองถูก
แต้แวด แล้วใครถูกด้วย ดูแค่ชื่อโพก็ถูกแล้ว
คือเอามาแกงว่ะ เอามาฆ่าใน Gartic Phone กาติกโฟนว่ะ
หัสนาคืออะไร
เอ๊ะ
ตัวอะไรวะ
คือตัวอะไร
อ๋อมันเป็นบอสมันเป็นบอสในเกมจีนอะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะสีขาว
อะไร โอ้โหแล้วดูสิ
คนละ กิติ กิติอันนี้
ตัวชมพูของหมดกันเลย
จบทาง
หมดกันเลย
สอนจบที่อะไรแล้ววะ
อะไรครับเนี่ย
ก็
อะไรกันครับเนี่ย
ใช้มีดอ่ะ
อ๋อมันคือบอสเกนชินตัวอะไรอะสีขาว
อ่ะ อยู่ในดิสเลยพี่ภาพอยู่ในดิสเลยภาพ
นะคะ นะคะ
ใช่
นะคะด้วยใช้ภาษาไทยผิด
ใช่เนี่ยในตัวจริงอาซาฮา เขาเรียกกันว่าน้องอึ่งอ่าง
น้องอึ่งอ่างอ๋อเป็นบอสน้องอึ่งอ่าง เฮ้ย เฮ้ยความสามารถ
หัวใจสีแดงแล้วนะแล้วนะขาวไม่มีนะคะ
กูใช้จินตนาการเลย
นี่ นี่ของมึงเหรอเนี่ยไอ้สัส
กูใช้จินตนาการ
นี่ของมึง นี่ของมึงเองเหรอ นี่ของเองเหรอเนี่ย
หัวใจสีแดงรักนะคะไม่มีนะ
ถึงเป็นแวนก็มีหัวใจ
การโหดเนี่ยคุณมีอีก
เอาไม่ได้เหรอ
เหี้ยเลย เฮ้ยกูทายถูก
อ๋อ
เฮ้ย
ผมดูผิด
<laughs> ไอ้คนน่าเกลียด
เอามาเลยสาบไง
เฮ้ยอยู่ดี
มันดูดไฟด้านนั้นน่ะ
ผมดูผิดเรื่อง
มีเล็บ
คุณน่ารัก
หลอกผมใช้แมงสาบมีกี่ขา
มีสองขา
แมง
คนบนสุดเขาฉลาดด้วยการแบบวาดไม่เพิ่ม
วาดไปก้อนไม่ทันนะ
ไปวาดขาเลย
ตอนนี้มี6แล้วนะ
แต่ขาผู้เฒ่าอะแม็กซาบอะ
กิติวาดไม่วาดไปสาบอ่ะ
แล้วโบสถ์กำลังสวดมนต์ในโรง
โอ้โห
อ๋อนี่มึงเหรอเนี่ย
โห
วาดไม่ทันนะวาด
จมาเด่นในลองยิ้มเฮ้ยลองยิ้มอยู่
ทำวัดเย็นเหรอ
ก็กินเวลาไป
ไม่เห็นมีนะโม
ครึ่งนึงแล้ว
เลยอ่ะ
พระนั่งในฟิตเนส คืออะไร ลูวิ่ง พระนั่งสมาธิข้างลู่วิ่ง
โจทย์มันคืออะไรวะนักบวชกำลังสวดมนต์ในโรงยิมเหรอ
อ๋อมันคือบอทคิดโจทย์ใช่ป่ะ บอทของ iPhone เลยอะ
คือทุกคนวาดในแนวทางเดียวกันหมดนะแต่ประโยคผิดหมด
เออ